อ่าสวัสดีครับ นี่ก็คือพาโคเขาใหญ่นะ ปากช่องนั่นเองก็ มาปากช่องอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เอ่อ แข่งงานขยับดากยามเย็นนะครับ ก็ พอมีเวลาว่างอยู่ก็เลยมาพัก ที่ปากช่องก็คือเพื่อที่จะมา ขี่จักรยานนั่นแหละ ก็เน้นซ้อมนะครับ เรียกความฟิต นี้ก็นัด คุณเดียวมานะครับ เห็นอยู่ไกลๆกำลังเดินมา ก็แก๊งปากช่องเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ เอ่อมีแค่ผมกับ <coughs> เดียวนะครับ นี่ก็จะให้ เดียวพาปั่น ก็ว่าจะไป ร้านกาแฟที่แบบเอ่อเดียวเขาแนะนำนะครับ จริงๆเคยมาแล้ว แต่ว่าอยากกลับไปอีก สวัสดีครับเดียว นี่ครับ
ตื่นแต่เช้าเลยนะพี่
<laughs> นี่ต้องขอบคุณเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเดียวเขาต้องขับรถมา เดียวเดียวอยู่ในปากช่อง
ใช่ใช่ครับ
เออก็ต้องขับรถมาเจอผมที่เขาใหญ่นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ จริงๆเดี๋ยวถ้าไอ้ตรงร้านกาแฟมันก็อยู่ใกล้ๆเดียวปะ
ใช่พี่
อ๋อ ก็เหมือนเหมือนเหมือนปั่นกลับไปแถวบ้าน
ใช่
อ๋อ
ไม่เป็นไรมันมันมันเป็นทางวนได้อืมแล้วก็ไปได้หลายทางพี่
อ๋อครับ
ลองไปฝั่งที่พี่ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปขี่มั่ง
อืมอืม ก็คิดว่าวันนี้น่าจะสัก ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าๆประมาณนั้นครับ
โล กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอ่อเรื่อยๆนะครับ วันนี้คงไม่ได้แบบ เราก็ไม่ได้มาซัดอะไรกัน แต่ว่าเดี๋ยวเดียวจะไปกลับไปเออไปกรุงเทพใช่ไหม
ใช่พี่เดี๋ยวน่าจะช่วงบ่ายๆแล้วครับ
อ๋อบ่ายนี้ใช่ไหมครับ อ๋อเออผมมาปากช่องเดียวไปกรุงเทพพอดี
ตอนแรกกะ ไปถึงนู่นปุ๊บกะกะท้ายบอกสมมติไปกินกาแฟแปดริ้วกันไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> พี่สุ่มทักมาก่อนเลย <laughs> พี่กำลังจะไปปากช่องอ่ะอ้าว
เออ มาที่นี่ซะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ซื้อกล้องใหม่
อ่ะวันนี้ก็จะเละประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าถนนเปียกมาก อุโมงค์ เสียงกล้อง รถเลอะ เสื้อเลอะ รองเท้าสีขาวรองเท้าสีขาว ตรงนี้นี่เป็นถนน เรียกว่าบ้านบันไดม้าใช่ไหมครับ
ใช่พี่ บันไดม้าปากช่องครับ
ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น เหมือนเป็นสนามซ้อมหลังบ้านของเดี่ยวนะครับ
ว่า <laughs> อยู่ดีเชียว
เออ ก็คืออยู่แถวบ้านเดียวแหละเออ นะแบบดีมากเลยครับ
คือฝั่งนี้จะเป็น ถ้าปกติคนทั่วไปก็จะรู้ว่าคือฝั่งเขาใหญ่อะไรเงี้ยแต่
อ่า
คืออีกฝั่งหนึ่งของปากช่องก็จะเป็นเป็นเขาเหมือนกันแหละครับ
อ่าฮะ
ก็มีทางขึ้นเขามีอะไรเหมือนกัน ฝั่งนี้จะติดกับอ่า มวกเหล็กก็
อ่า
ไปไปมวกเหล็กสระบุรี
เฉียบเลยครับแบบนี้
เดี๋ยวไว้ คราวหลังจะพาพี่สุมาปั่นโซนนี้บ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ
เออเพราะว่ามาผมมาปากช่องก็จะอยู่แต่ฝั่งฝั่งโบนันซ่าอย่างเดียวเลย
ใช่
ไปทางวังน้ำเขียวบ้างขึ้นเขาใหญ่บ้าง
ใช่ ฝั่งนี้ก็จะแบบเขาเรียกว่าเลาะ เลาะตะเข็บปากช่องอะครับอ่า
อ๋อ
มันอาจจะมีเฉือนไปทางมวกเหล็กบ้างอะไรนิดหน่อย แต่ทางสวย
ดีเดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้ามาฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ใช่ลองดูครับ
ถึงร้านคีนนะครับ ร้านที่ตั้งใจจะมาแวะ อ่ะเดี๋ยวเราไป กันอีกร้านหนึ่งนะครับ วันนี้ เข้าร้านกาแฟสองร้านไปเลย เมื่อกี้ร้านคีนนะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่ง ชื่อว่า อะไรนะลืมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้เดียวนำไปครับ ของ ร้านของเดียวนะครับ อันนี้เปิดยังนี่
ยังไม่เปิดครับ
อ๋อ
เปิดประมาณสิบโมงครึ่งพอดีพี่พี่ชายที่เขาอยู่ร้าน
อ๋อ
น่าจะยังไม่มา
อ้าวเปิดทำร้านกาแฟก็ไม่บอก
ใช่ไม่อยากขายของ
<laughs> บอกไม่อยากขายของ
เดี๋ยวหาว่าเราแบบ
อ่านี่ครับผมเดี๋ยวผมช่วยขายให้ อันนี้คือร้านของเดียวนะครับ
เดี๋ยวให้พี่สุถ่ายรูปหน้าร้าน
อันนี้คือ ชื่ออ่านว่าไงชัยชัยยะชัยอ่ะเปิดสี่โมงครึ่งนะครับ ที่ปากช่องนะ เออ อันนี้เดียวเขาขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ก็เลยมาแวะ เออ แล้วตัวเองเปิดร้านกาแฟก็ไม่บอก <laughs> พาไปร้านกาแฟคนอื่น เออ ตรงนี้เป็นสวนยางปะ
ใช่พี่ สวยงาม ทางไม่ดีเฉพาะแค่ตรงนั้นนะครับนิดนึงที่เหลือก็เยี่ยมหมด
อ่ากลับมาถึงพาโคแล้วครับ นี่ก็เลอะกันพอสมควร ปั่นหน้าฝนก็ต้องทำใจ ถ้าอยากรถสะอาดก็ไม่ต้องปั่น โอเค ต้องขอบคุณ เดียวมากนะครับ
ครับผม
ที่วันนี้ก็พา พาปั่นพาไป เอ่อเส้นทางที่ ไม่ค่อยได้ไป จริงๆตรงนั้นเขาเรียกว่าฝั่ง เป็นเป็นฝั่งปากช่องเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับอืม ฝั่งปากช่องที่ไม่ใช่ฝั่งเขาใหญ่เอางี้ดีกว่าอ่า
อ่า
<laughs> อีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ก็คือมันจะไปทางเรียกว่ามวกเหล็ก
ใช่ครับมันทะลุไปมวกเหล็กได้
สระบุรีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบเข้าตัวเมืองปากช่องแล้วก็ไป ร้านกาแฟนะสองร้านแล้วก็มีร้าน ร้านกาแฟของเดียวด้วย อ่านว่าอะไรครับชัย
ใช่ครับ
ชัยนะครับเออก็เดียวเขาก็
ใช่
ทำร้านกาแฟนะครับ เปิดสิบโมงนะเนาะ
สิบโมงถึงสี่โมงเย็นครับ
อ่าครับ ก็อีกร้านหนึ่งที่ อร่อยนะครับ น่าสนใจเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนต้องขอบคุณเดียวมากก็อุตส่าห์ อุตส่าห์จริงๆที่ไปแถวเข้าไปในปากช่องคือบ้านเดียวอยู่แถวนั้นนะครับแล้วก็ <laughs> ลากให้ขับรถมาที่นี่
<laughs>
ขอบคุณมากที่อุตส่าห์สละเวลานะครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะไปไหนก็ เดี๋ยวไว้นัดเดียวทีหนึ่งผมว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวรอบหน้าเราไปฝั่งฝั่งนู้นกันบ้าง
อ่า คราวต่อไปเดี๋ยวไปไปเจอผมไปเจอเดียวแถวฝั่งปากช่องทางนู้นบ้าง แล้วก็ไปเส้นพวกมวกเหล็กอะไรแบบนี้บ้างนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้ก่อน เจอกันครับ